สวัสดีครับผมมื้อนี้อีสานบ้านป่านะครับสิพาพี่พาน้องขึ้นภูขึ้นเขาคือเก่านะครับแต่ว่ามื้อนี้จุดหมายปลายทาง สิ่งที่ตามหาคืออิหยังนะครับก็สิขอเชิญพี่เชิญน้องนะครับ ลุ้นไปนำกันนะครับว่าสิ่งที่ตามหาวันนี้ มันคืออะไรนะครับมาขึ้นป่าขึ้นเขานำกันกันแล้วกันครับสำหรับ มื้อนี้นะครับอีสานบ้านป่า สิพาพี่พาน้องนะครับลุ้นไปนำกันนะครับว่า สิ่งที่สิตามหามื้อนี้มันคืออหยังนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงของตีนเขานะครับกำลังย่างขึ้นเขานะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มื้อนี้บ่ได้ใส่แห้งหลายปานใดครับเพราะว่า จะบ่ขึ้นไปสูงนะครับหาอาศัยว่า อยู่ใกล้ๆนะครับแล้วก็บ่ต้องขึ้นไปถึงยอดเขานะครับมื้อนี้ ลุ้นไปนำกันครับว่ามันคืออหยังครับผม นะครับบรรยากาศ ช่วงเช้าๆสำหรับเช้านี้นะครับ ครับผมหลังจากที่เดินมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ ก็มาถึงจุด หมายปลายทางแล้วนะครับที่ ศรีมหานะครับเมื่อนี้นะครับว่ามันคืออิหยังครับ นะครับกำลังสิเฉลยให้พี่น้องเบิ่งครับว่า สิ่งที่ตามหามื้อนี้มันคือหยังครับ นี่ครับพ่อ ดอกแรกแล้วนะครับ หลายคนสงสัยนะแม่นหยังเหรอว่าซั่น ดอกกระเจียวครับผม ดอกกระเจียวป่านะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ วิธีการหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮานะครับ นี่คือดอกกระเจียวป่านะครับ เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับ อะไรสารเคมีนะครับบ่มีสารปรุงแต่งแต่อย่างใดนะครับ หลายพื้นที่อาจจะมีการปลูกขายนะครับ แถวบ้านก็มีอยู่แต่ว่า มื้อนี้หาอยู่หากินตามธรรมชาติเอานะครับ นะครับนี่คือดอกกระเจียวนะครับ ดอกงามๆนะครับ สวยงามๆนะครับดอกแรกแห้งหวานครับผมลุ้นไปนำกันเรื่อยๆครับว่า สิได้หลายปานใดครับผม นะครับ เห็นแวบๆอยู่แล้วนะครับสองดอกครับผม ดอกงามๆอยู่นะครับ นี่ครับสองดอก อีกสองดอกครับ สงสัยฝนบ่ค่อยตกใส่นะจุดแห้งเบิด นะครับ นะครับ สองดอกงามๆครับผม ครับ ดอกกระเจียวป่านะครับ หาต่อไปเรื่อยๆครับผม อีกดอกหนึงนะครับดอกน้อยๆนะครับ ช่วงนี้ฝนก็ตกแน่บ่ตกแน่นะครับแต่ว่า พื้นที่นี้น่าอาจจะตกบ่แห้งนะครับ ดอกกระเจียวก็ ไม่ค่อยเกิดปานใดนะครับ พออีกดอกนึงครับพี่น้องนะครับดอกบ่ใหญ่ แต่ก็พอได้เก็บกินอยู่ครับ ครับ ดอกบ่ใหญ่ปานใดครับแต่ว่าก็ พอได้อยู่ครับผม หาดอกต่อไปครับ แห้งคักนะครับ บ่ฝนตกก็ บ่ถือว่าแห้ง ถึงแห้ง พื้นที่ตรงนี้ก็คงจะ ตกบ่แห้งส่ำหมู่เพิ่นนะครับ หรืออาจจะบ่ตกเลยก็ได้นะครับ มันก็เลยเกิดบ่ดีปานใดครับ บางอันก็มีแต่ต้นซื่อๆนะครับบ่มีดอก หรือว่าเพิ่นอาจจะเอาดอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ อันนี้คือต้นมัน ต้นของดอกกระเจียวนะครับ มีแต่ต้นนะครับบ่มีดอก ครับ หากันไปเรื่อยๆครับ ยังบ่ทันเกิดนะครับ ไปรอฝนตกคักๆนะพอสิเกิด ครับผมหลังจากที่ ยังรอหานะครับอยู่โดนเติบแล้วนะครับ ผลสรุปแล้วมื้อนี้ปรากฏว่า นะครับได้ดอกกระเจียวแค่บ่กี่ดอกนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นการนำเสนออีกแง่มุมหนึ่งนะครับว่าการมาหาอยู่หากินบางครั้งบางคราวก็โชคดี บางครั้งบางคราวก็โชคบ่ดีนะครับมีทั้งแบบหมานและบ่หมานนะครับ เอานะครับมื้อนี้ก็ ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เข้ามา รับชมคลิปจากทางช่องอีสานบ้านป่านะครับขอบพระคุณสำหรับการกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์นะครับฝากเอาไว้แน่กันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่องอีสานบ้านป่าเนี่ยก็แล้วกันนะครับเป็นช่องน้องใหม่ครับ ผู้ติดตามยังบ่ทันหลายนะครับแต่ว่าก็อยากได้กำลังแรงใจนะครับจากพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับทุกกำทุกแก่นะครับเขามาเบิ่งนำกันเขามาติมาชมนะครับในการทำคลิปมื้อนี้นะครับ ก็นี่แหละครับผลสรุปคือได้ดอกกระเจียวซ้ำนี้นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าดอกนะครับ สรุปแล้วมื้อนี้บ่หมานครับ แต่ก็ถือว่าเป็นการมาออกกำลังกายมาเดินชมป่า นำเสนอคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการ รับชมรายการนะครับ จากช่องอีสานบ้านป่าเมื่อนี้ นำพา อำลาพาจากไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ